Música ลรูกครูเนี่ยกลู่หนึ่งปนป้นติงออคเนียสวัสดีค่ะสวัสดีนักเรียนปลายทางและก็สวัสดีคุณครูปลายทางทุกท่านนะคะวันนี้คุณครูเอิงคุณครูอาชอนัณ์สุขใสจะมาสอนบทเรียนเรื่องเรื่องซ่อมอ่างไหนใครอยากสวยยกมือขึ้นนั่นนะมีคนแอบยกมือด้วยและ อยากสวยใช่ไหมล่ะตัวเองไม่ต้องยกใต,ต้โต๊ะหรอกยกข้างบนก็ได้แหมอ่ะโอเคค่ะทีนี้มาดูซิว่าเครื่องสำอางในชีวิตประจำวันของเรานั้นมีอะไรบ้างนุมน่มๆอาจจะบอกโอ้ยตายแล้วผมจะตอบอยังไงล่ะครับทีนี้รอดูเพื่อนสาวๆนะคะถ้าอยากเห็นของจริงลองไปดูซิในกระเป๋าเพื่อนๆสาวๆเนี่ยมีอะไรบ้างหนึ่งละ แป้งแน่นอนเลยนะคะมีแป้งมีลิปมีอะไรเครื่องประทินผิวต่างๆนะคะเพลอๆนะคะมีอุ้ยเยอะแยะมากกว่าในรูปนี้อีกนะคะเครื่องสําอางในชีวิตประจําวันนะคะมีอะไรบ้างเท่าที่นักเรียนดูในรูปมีลิปสติกมีที่มีที่ทาตามีครีมมีอายแชโดว์อายไลเนอร์น้องๆอาจจะยังไม่รู้อายแชโดว์อายไลเนอร์คืออะไรที่ทาเปลือกตา ที่ทาปัดแก้มมาสคาร่าอะไรต่างๆนี่แหละเขาเรียกว่าเครื่องสำอางนะคะทีนี้ลองสิเรามาสวยไปพร้อมๆกันนะคะจินตนาการความสวยไปพร้อมกันเลยนะคะก่อนแรกนะคะตอนแรกเราก็จะต้องมารู้จักกับครีมบำรุงผิวก่อนก่อนอื่นมีใครไหมแต่งหน้าไม่ล้างหน้า ก็ต้องไปล้างก่อนใช่ไหมลูกล้างเสร็จแล้วก็มาอ่ะเรามาจินตนาการพร้อมกันเลยนะตอนนี้อ่ะฉันล้างหน้าก่อนปึๆๆๆ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าล้างหน้าอ้อบรท์มากสดชื่นแล้วล้างหน้าเสร็จซับหน้าซับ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 เสร็จทํายังไงต่อจะไปโบอะไรเลยได้ไหมไม่เอาทาครีมก่อนทาขึ้นครีมทาครีมนะคะ ครีมทาครีมบำรุงผิวครีมบำรุงผิวภาษาเคมรออกเสียงว่าแกรมเลียบมุกอ่านตามค่ะแกรมเลียบมุกอ่า,าเก่งมากหรือเรียกอย่างว่าเลใช้ได้หมดเลยเลเหลียบมุกก็ได้แกรมเลียบมุกก็ได้นะคะแกรมเรลียบมุกครีมบำรุงผิว เราบำรุงผิวเสร็จแล้วนะคะจิจนตนาการเ,าเราบำรุงผิวเสร็จแล้วต่อไปเราก็ต้องโปะแป้งพับเอาแบบง่ายๆเฟรชแบบใบหน้าแบบเออชีวิตประจําวันไม่ได้แบบว่าหวือหว,วาไปงิ้วอะไรไม่ใช่เราเอาแบบเรียบง่ายแบ๊วๆไปโรงเรียนไปแบบเดทครั้งแรกอะไรอย่างนี้นะคะก่อนอื่นเราก็ต้องทาแป้งพับก่อนใช่ไหม แปงพับน,นะคะภาษาเขมรนะคะแปลงพับภาษาเขมรออกเสียงว่ามาซาพัดมุกพัดไปด้วยมาซาพัดมกนะะุกนะคะแปลงพับนะคะเราก็โปะโปะโปะอ่าครูเตรียมมานะคะแปลงพับเราก็สวยไปพร้อมกันเลยนะคะมาซาพัดมุกนะคะแปลว่าแปลงพัดเอ้อแปลงพับนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะเราหน้าและโบเนียนสวยต่อไปเราเริ่มจากอะไรอะไรอะไรเขียนคิ้วดินสอเขียนคิ้วอักครก็เอามานะคะดินสอเขียนคิ้วนะคะเราก็เขียนไปเขียนคิ้วภาษาแคมเออกเสียงว่าคมาลไดกูจิงเจมอ่านตามคมาลไดกู จ,จริงจามอ่ะพร้อมกันหนึ่งสองสามขมาไดกูจ,จริงจามอ่ะวาดไปค่ะส่งกระจกไปก็วาดไปค่ะตอนนี้ใครมีเครื่องสำลองนะคะ,ะวาดจะวาดโกงเป็นเอ,อะไรก็แล้วแต่เป็นพนมเป็นภูเขาหรือใครอยากสายฝอสายเก่าก็ได้นะคะวาดไปนะคะขมาไดกูจ,จริงจอมนะคะขมาไดคือรอไรดินสอกูก็คือวาดจ,จริงจอมคือ คิ้วนะจ๊ะไม่ใช่นาผากนะจินเจามคือคิ้วเขเ่าได้ก็จินจ Q, เาจามน,นะคะต่อไปอ่ะได้หน้าและได้คิว้วละอ่ะต่อไปทาตาทาตา,า,า,าอายแชโดอายแชโดไหนละ่ะอายแชโดครูอายแชโดหรือภาษาเขมรเรียกว่า color p ัด e t น e อีกที color palette color color คืออะไรคะ color สีพัดพเนกก็คือแต่งตาสีทาตาหรืออายแชโดว์ทาไปคัลเลอร์พัดพเนกใครจะใส่สีเขียวสีแดงสีเหลืองแล้วแต่นักเรียนนะคะวันนี้เราจะสวยไปด้วยกันนะคะคิ้วได้แล้วตาได้แล้วหน้าได้แล้วต่อไปนะคะเราทาตาแล้วเราก็ทามาสคาร่ามาสคาร่ามาสคาร่าภาษาเขมรออกเสียงว่ามาการา อีกทีมาการ่ามาสคารา่าแปลว่ามาสคาร่าคืออะไรลูกเด็กๆรู้จักไม่เอ่ยมาสคาร่าก็เอาไว้เป็นไงคะปัดขนตาเด้งๆนั่นแะหละค่ะมาสคารา่าเมื่อกี้เราได้หน้าได้แปง้งได้คิ้วปัดเด้งไปเด้งพอยังเด้งไปถึงพระอาทิตย์แล้วนะคะมาสคารา่ามากรราร่านะคะต่อไปค่ะแต่งตาเสร็จแล้วเช้งกระเดชแล้ว ต่อไปผัดแก้มอย่าลืมสำคัญไม่ผัดแก้มไม่ได้ปัดแก้มภาษาเขมรนเอาเสียงว่า color p พัดป i l อีกที color p พัดป i l อีกทีค่ะ color p พนะัดปอะ color p พัดป i l หรือ b r u ชอ on b r u ชอ on หรือที่ปัดแก้มนะคะ อ่าพัดไปคเลอร์คเลอร์ก็คือสีเขาจะพูดเร็วๆคเลอร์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 เกลออย่างเงี้ยเขาจะพูดเนี้ยเกลอพัดปวดอย่างเงี้ยเขาจะพูดเร็วๆนะคะรู้ก็ไม่สามารถพูดได้เร็วเหมือนเขาหรอกนะคะแต่ท่านี้ก็คือใช้คํานี้ได้เลยนะคะปัดแก้มเสร็จแล้วหน้านวลอ่องตองแล้วต่อไปไม่ได้ลืมลิปสติกไม่ได้นะคะลิปสติกภาษาเขมรออกเสียงว่าแกรมเลียบเหมือด แกรมเลียบหมดนะคะแกรมไม่ใช่กาแรมอย่าพูดช้าๆนะกาแรมมันจะเป็นไอติมทันทีไอติมเลียบเมดอย่างเงี้ยไอติมทาปากไม่ได้ต้องแกรมเลียบหมดนะคะแกรมก็คือลิปสติกนั่นเองอ่ะทาไปเป็นไง เช้งกระเดะและหน้าไบรซ์พร้อมไปเดทครั้งแรกหรือพร้อมไปออกสู้แสงแดดไปโรงเรียนปั่นจักรยานไปหาเพื่อนที่โรงอาหารหรือเดินไปหาเพื่อนที่หน้าปักซอยแล้วเพราะว่าวันนี้ชั้นไบรซ์แต่งหน้ามาด้วยเครื่องสำอางเครื่องสมอ่างมาเรียบร้อยแล้ว 1... นครีมทาผิวอะไรนะเราต้องทาอะไรนะอะไรนะ อะไรนะครูก็ลืมเลหรือว่าหรือว่าอะไรนะนักเรียนเลหรืออะไรคะช่วยครูหน่อย <S <S เออสุดยอดนะคะแล้วอย่างที่สองคือแป้งพับว่างไงนะแป้งพับเยี yeah. ่ยมสอะไรอีกอะ่ะแป้งพับแล้วอะไรที่เขียนคิ้ว อะไรนะคมาอไดโก้จริงจังต่อไปอ่าอายแชโดว์หรือที่ทาเปลือกตาอะไรนะกลเลอร์คลเลอร์ปัดพเนกนะคะต่อไปปัดแก้มคกลเลอร์ปัดปอลต่อไปลิปสติกอะไรนะแกรมเรียบมวดเก่งมากนะคะบท์ <Bright S 1> <Bright S 2> แล้วสวยแล้ว,ลว,วนะคะ ใบแบบฝึกหัดท้ายบทน,นะคะให้นักเรียนระบายสีตกแต่งใบหน้าตามความสวยงามโดยใช้คำศัพท์ที่เกี่ยวกับเรื่องเครื่องสำอางที่ครูให้ไปนี้นะคะเขียนเป็นคำอ่านคำแปลให้ถูกต้องนะคะเขียนลงไปในนี้อย่างเช่นครูมีใบหน้ามาหรือนักเรียนจะใส่ใบหน้าเองก็ได้นะเอาใบหน้าตัวเองก็ได้นะ,ะใส่คำศัพท์ เห็นลูกสอนที่ครูชี้ไม่เอ่ยหนูก็ชี้ไปแล้วก็บอกหนูกว็วาดรูปคิ้วไปวาดคิ้วโกงถึงพระอาทิตย์ก็ได้วาดโกงไปขมอาวได้กู้จินเจมิมใช่ไหมคะคิ้วเขาใช้ขมอาวได้กู้จินเจมิมเขียนเป็นภาษาเขมรบรรทัดที่หนึ่งคำอ่านบรรทัดที่สองคำบรรทัดที่สามก็เป็นคำแปลน,นะคะเมื่อกี้ครูบอกอะไรอีกทาหน้าทา,า,ทา,าครีมทาผิวนะคะแล้วก็อะไรอีกอ่ะ แกรมรมเล็บม้วนลิปสเต็กอยู่ตรงไหนท่าหนูก็ใส่หูใส่ตาใส่จมกูกใส่ปัดแก้มปัดสีไปเองให้สวยเช้งกันได้กว่าเจ้าของนะคะเขาบอกว่าคนทำหน้าตาย,ยัางไงร,รูปออกมาก็จะหน้าตายอย่างนั้นนะคะคุณครูก็จะหวังไป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ชมผลงานใบหน้าสวยๆของนักเรียนในวันที่เราได้พบกันนะคะถ้าเกิด คุณครูปลายทางอาจจะ,ะปรับเปลี่ยนวิธีการทำแบบฝึกหัดหรืออาจจะให้นักเรียนนำเครื่องสำอางที่วิ่มาลองตกแต่งใบหน้าของกันและการจับคู่กันตกแต่งอย่างนี้ก็ได้นะคะเพื่อความสนุกสนานสวยงามแล้วก็ใช้ประสบการณ์จริงก็ได้นะคะคุณครูก็ยินดีที่จะชมนะคะอย่างไรทั้งนี้ทั้งนั้นคุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าบทเรียนเรื่องเครื่องสำอางเนี้ยจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนวันนี้ ออกจากบทเรียนนี้พูดกับเพื่อนเลยเฮ้ยขอยืมกระแรมเล็บมวดหน่อยเออเท่มากเลยเฮ้ยขอยืมามาซารพัดมุกหน่อยเออสุดยอดเลยเฮ้ยขอยืมขมารไดกูจะเจอมนะ่อ <c> ย <oughs> แต่กว่าจะพูดจบนี่ยาวมากเลยนะคะนักเรียนพูดแบบภาษาไทยเหมือนจะง่ายกว่านะเนาะนั่นแหละแต่เพื่อเป็นการเพิ่มทักษะแล้วก็เพิ่มประสบการณ์จริงให้กับเราจะได้จดจำคำศัพท์ได้ไง เนาะนะคะอาล้วค่ะวันนี้คุณครูขอบคุณมากเลยสนุกสนานมากเลยได้ใบหน้าสดใสสวยงามเดินออกจากห้องไปนี่สงสัยยิ้มเย้มหน้าบานเลยเพราะหน้าสวยผ่องยองใย,ยเลยนะคะได้เรียนเรื่องเครื่องสำอางเรื่องสวยงามนะคะครูก็ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจฟังขอบคุณคุณครูปลายทางที่ช่วยควบคุมเด็กๆให้อยู่ในกิจกรรมการเรียนการสอนในครั้งนี้นะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโอกาสหน้าเราจะได้พบกันใหม่นะคะ อ,อย่างไรก็ขอบคุณมากค่ะขอลาไปด้วยคําว่าจุมเรียบเลียจา้าบ๊ายบาย